บ้านหลังไหนทำอยู่ไม่ขาดเทวดาจะมาให้พรทุกคืนน้อมกราบคติธรรมคำสอนองค์พระชินวรตรัสไว้ดีแล้วสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านครับพบกับไลสาระชาแนลกันอีกเช่นเคยครับในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับเรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับโอวาทธรรมพระครูภาวนาวิสุทธิ์ท่านได้กล่าวให้ศิษยานุศิษย์ฟังว่ามีแม่ชีท่านหนึ่งชื่อแม่ชีก้อนทองแม่ชีท่านนี้เคยไปอยู่มาหลายสำนักไปอยู่สำนักปฏิบัติของหลวงพ่ออ่อนที่จังหวัดสิงห์บุรีไปอยู่วัดถ้ำเขาตะโก วันหนึ่งมาขออาตมาว่าพระเดชพระคุณเจ้าขาดิฉันจะมาขอนั่งกรรมฐานได้ไหมหลวงพ่อเมตตาตอบเอโยมวัดนี้ไม่มีสำนักชีแล้วไม่มีกุฏิชีอยู่จะอยู่ได้หรือกลัวผีหรือเปล่าถ้าไม่กลัวอยู่บนศาลามันมีห้องอยู่ทางนี้ในสมัยนั้นมันเป็นป่าดงพงไพรมากแม่ชีท่านนี้อายุประมาณเจ็ดสิบกว่าตอนตายก็อายุเก้าสิบเจ็ดเพิ่งจะเสียไปเมื่อไม่กี่ปีนี้เองอาตมาก็ให้อยู่บนศาลาพออยู่บนศาลาก็ให้เดินจงกรมเดินจงกรมแล้วก็นั่งพองหนอยุบหนอแล้วตั้งสติเข้าไว้หนึ่งเดือนผ่านไปโยมแม่ชีให้อาตมาสอบอารมณ์ให้ทุกวันตอนเช้าอาตมาก็ไปสอบอารมณ์ให้แม่ชีเล่าให้อาตมาฟังว่าหลวงพ่อเจ้าคะฉันลำบากเสียแล้วเทวดามากวนทำไมเทวดามากวนล่ะท่านเทวดามาชวนฉันให้สวดมนต์อาตมาก็ให้กำหนดเห็นหนอพออีกคืนหนึ่งแม่ชีก็เล่าให้ฟังว่ากำหนดเห็นหนอแต่เทวดาไม่ยอมไปอาตมาถามว่าเทวดาอยู่ที่ไหนถามเทวดาดูสิเทวดาบอกว่าอยู่ที่ต้นพิกุลเอแล้วมาอยู่ได้อย่างไรที่ต้นพิกุลเชื่อไม่ได้ถามเทวดาทำไมมาอยู่ต้นพิกุลนี้ล่ะเทวดาก็บอกว่าโดนสาปมาจากสวรรค์ผิดประเวณีนางฟ้าเทวดาโดนสาปแล้วให้มาอยู่ที่ต้นพิกุลนี้หนึ่งร้อยปีตรงกับวันที่เท่านั้นเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ครบหนึ่งร้อยปีอาตมาก็จดไว้เทวดามาชวนให้สวดมนต์ตอนไหนตอนเที่ยงคืนหนึ่งนาทีเจ้าค่ะเทวดาจะมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอาตมาได้ตำราเยอะเลยจากเทวดานี้ถ้าบ้านไหนมีเครื่องสักการะบูชาพระพุทธรูปเปรียบเสมือนปฏิมากรรมแทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าหากว่าตั้งไว้เฉยๆเทวดาไม่มาสิงถ้าหากว่าสวดมนต์ไหว้พระอยู่ตลอดเวลาเทวดาจะมาสิงเรียกว่าเทพเทวดาบอกแล้วบอกว่าหลวงพ่อโสธรนี้เทพสิงจึงมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วพระพุทธรูปที่เสาชิงช้าเอามาตั้งและสวดมนต์ทุกวันก็ยังสิงเลยเทวดาเขาบอกว่าจะมาเฝ้าพระพุทธเจ้าตอน ยี่สิบสี่นาฬิกาแล้วนี่เราไปเช่าพระอู่ทองราคาหลายแสนถึงเป็นของเก่าก็จริงเจ้าของไม่นำพาไม่สวดมนต์บ้านนั้นและบ้านนั้นเอาลูกเล็กเด็กแดงมานอนหน้าพระเทวดาบอกหนีหมดไม่สวดมนต์ให้บางบ้านทำห้องพระไว้นอนกันเต็มไปหมดเทวดาไม่มาสิงไม่มาสวดมนต์อาตมานึกว่าคงไม่มีจริงแต่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นจริงๆอาตมาก็จดไว้เดี๋ยวนี้ก็ยังจดไว้หลวงพ่อเมตตากล่าวต่อว่าแม่ชีให้ถามเทวดาดูสิมาอยู่ต้นพิกุลนี้ลำบากลำบนแค่ไหนบอกไปเที่ยวสวดมนต์มานี้มาสวดเฉพาะแม่ชีหรือเปล่าเทวดาบอกทั่วไปบ้านไหนสวดมนต์ไหว้พระนะไปหมดเอาใจใส่สวดมนต์ดีทั้งนั้นบ้านไหนสวดไปหมดบ้านนั้นจะมีเทวดาเข้ามาสวดมนต์แล้วสวดอะไรสวดมหาเมตตาใหญ่ บทใหญ่เลยอาตมาได้แต่บทสั้นไม่ใช้บทยาวเทวดามาชวนสวดหนึ่งปีแม่ชีก้อนทองนี้ปกติอ่านหนังสือไม่ออกแต่ปรากฏว่าสวดได้หมดเลยเทวดาก็มาบอกแม่ชีบอกกราบเรียนหลวงพ่อวัดนี้ด้วยบอกเทวดาอยู่ที่ต้นพิกุลนี้ผิดประเวณีนางฟ้านะหลวงพ่อก็นึกสงสัยเอ เรานึกว่าเทวดาจะไม่โดนทำโทษ โดนนะ เทวดามีสองอย่าง คือเทวดาอันธพาลกับเทวดาตรง เทวดาพาลเป็นพวกชอบกินของสังเวย เวลาโจรจะปล้นจะต้องมีเครื่องบวงสรวง มีหัวหมูไป เทวดาพวกนี้ชอบเข้าข้างพวกโจร อาตมาถามว่าพวกโจรจะปล้นจะทำยังไง ต้องมีการบวงสรวงนะ มีหัวหมูบายสี เทวดาก็จะส่งทิพยเนตร ให้พวกเทวดาพาล ก็ว่าพวกเราไปซะหน่อย ไปกินเครื่องสังเวย อย่างนี้ก็มี เทวดายังมีแบบนี้ แล้วทำไมโลกมนุษย์จะไม่มีแบบนี้ มันต้องมีเทวดาตรง ไม่กินของใครเทวดาบอกกับแม่ชีก้อนทองอย่างนี้ ใกล้จะเที่ยงคืนหลวงพ่อก็ย่องไปที่ใต้ถุนศาลา ส้วมบนนั้นไม่มี มีแต่อยู่ห่างไกล กลัวแม่ชีจะปัสสาวะรถเราจะตาย เราก็ย่องไป พอเวลาถึงเที่ยงคืนแม่ชี แกก็จุดไม้ขีดแล้วจุดธูปเทียน สวดมนต์เมตตาจริงๆ เทวดาก็สวดฟังอยู่เป็นชั่วโมง เทวดาสวดมหาเมตตาใหญ่ จำไว้ สวดให้เมตตาประชาชน อยู่เย็นเป็นสุข ถ้าเทวดาอันธพาลไม่สวดบทนี้ เลยให้ถามเทวดาว่าจะกลับต้นพิกุลเมื่อไร เทวดาบอกว่าพอครบหนึ่งร้อยปีก็จะกลับอาตมาจดไว้หมดดูสิว่าต้นพิกุลจะเกิดอะไรขึ้น เทวดาบอกว่าถ้าบ้านใครนะมีเครื่องบูชาพระพุทธรูปสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ เทวดาจะไปสิงสถิตหลายวันต่อมาแม่ชีก้อนทองสวดมนต์เราก็ยังสงสัยว่าสวดยังไง สวดอย่างนี้อาตมาไม่แน่ใจ ก็ไปซื้อตำราถามหาที่เสาชิงช้าว่ามหาเมตตาใหญ่มีไหม บอกว่าไม่มีอาตมาเลยเข้าไปที่วัดสุทัศน์ไปหาพระครูประหลัดเดี๋ยวนี้เป็นเจ้าคุณไปแล้วบอกขอยืมหนังสือพุทธาภิเษกฉบับสมเด็จพระสังฆราชแพรจะเอาไปสอบขอยืมวันเดียวครับเดี๋ยวเสร็จผมจะมาส่งเลยให้แม่ชีก้อนทองว่าให้ฟังสามชั่วโมงจบสามชั่วโมงต่อท้ายมหาพุทธาภิเษกตัวเดียวไม่ผิดเลยอันนี้เชื่อได้แป ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเวลาการต่อมาแม่ชีก้อนทองยังบอกอีกว่าหากอยากคุยกับเทวดาให้สวดมหาเมตตาใหญ่นี้แล้ววันหนึ่งใกล้วันที่สมเด็จพระสังฆราชจะเสด็จประชุมพระสงฆ์ทั่วราชอาณาจักรวัดพัฒนาตัวอย่างก็เหลืออีกสิบกว่าวันเท่านั้นก็จะเสด็จแล้วตอนเช้าอาตมามาอยู่ที่กุฏิคนเคยมาช่วยทำงานที่นี้อยู่ใต้ต้นพิกุลทั้งนั้นกำลังจะมาปลูกปะรำพิธีเอาผ้าใบขึงต้นพิกุลเทพสถิตนั้นเกิดโค่นสนั่นหวั่นไหวไม่มีลมเลยตอนเช้า เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีอาตมาก็รีบเปิดสมุดบันทึกครบหนึ่งร้อยปีพอดีต้นพิกุลสูงมากล้มลงไปที่โบสถ์คิดว่าโบสถ์ต้องพังแน่ๆแต่ไปใกล้หลังคาโบสถ์เกิดล้มไปทางอื่นเทวดาช่วยผลักไปทางอื่นไม่งั้นต้องช่วยเราสร้างอีกเทวดาต้องเสียเงินให้เราเทวดากลัวเสียเงินเลยผลักไปทางอื่นให้รั้วกำแพงแก้วพังไปแค่นั้นไม่งั้นมีเรื่องกับเทวดาแน่กัลยาณมิตรทุกท่านครับหลวงพ่อได้สรุปไว้ว่าพุทธกิจห้าประการเป็นความจริงยังใช้ได้เทวดาก็จะไปสวดมนต์ตามบ้านเวลาเที่ยงคืนแน่นอนเทวดายังบอกต่อว่าบ้านไหนเครื่องบูชาพระไม่สะอาดแล้วหน้าโต๊ะหมู่บูชาคนนอนเกะกะอยู่เทวดาจะไม่เข้าไปในที่นั้นแน่นอนบ้านไหนหมั่นสวดมนต์เทวดาจะสวดมนต์ให้พรทุกคืนพุทธกิจห้าประการของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หนึ่ง ตอนเช้าโปรดสัตว์ออกบิณฑบาต สอง ตอนเย็นทรงแสดงธรรมโปรดมหาชน สาม ค่ำโอวาทสั่งสอนภิกษุสงฆ์ สี่ เที่ยงคืนแก้ปัญหาเหล่าเทวดา ห้า ใกล้รุ่งเช้าตรวจดูอุปเวไนยสัตว์ที่จะเสด็จไปโปรดในวันใหม่และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงสำหรับวันนี้จะเริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ